เฮ้ยไม่ทันแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ทันแล้วจดโพยแม่งเลยละกัน
เบียร์ทำอะไรอ่ะ
เออ เรา
จดโพยเหรอ
แค่นิดเดียวเองไม่นั้นเราสอบไม่ได้แน่เราไม่ทันอ่านหนังสือ
การโกงมันเริ่มจากนิดเดียวเนี่ยแหละเบียร์เราเตือนแล้วนะ
นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
การโกงมันเริ่มจากนิดเดียวเนี่ยแหละเบียร์เราเตือนแล้วนะ
เฮ้ยเอาวะ การโกงไม่ได้ทำให้เก่งขึ้น ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของคนดี ร่วมต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเราเอง